ตอนนี้ผมกับทีมงานโปรซื้อว่าชิมาซันตอกหนูครับ กับอาวุธตัวไม้อัดแก๊สไปเบิ่งกันว่าชิได้กินจังใดมื้อนี้ต้องได้กินครับ ลองเบิ่ง
เบิ่งตอกเบิ่งที่ตัวนู้นเนี่ยได
ไปกัน จังว่ากันไปครับไปหยุดเลย หยุด หยุดกล้องเลย หยุดกล้องเลย ไม่ไม่ไม่ยังอยู่ ไม่ยังอยู่ เดี๋ยวดูกัน
อืม
ไหนอ่ะ
นั่นไง
เห็นปากบอลนั่นเห็นไหม
ไหน
นั่นดิเออ
เอาขาวอ่อน
นั่นแหละ
โอ้ยใบยูค่า
ปากบอล
ใบยูค่ามีหน้าขายหน้าหรอไป
ไม่รู้ว่าหรือเปล่า
ใบยูค่าครับผม
ไอ้อีตาบาด
โอ้ชิบหาย
เดี๋ยวก็ได้ยินเดี๋ยวก็ได้ยินตาบ่เห็นแบบนี้มาข้าง
นี่เหรอ
อ่ะ
เดี๋ยวเอออุ้ย
เดี๋ยวเรียกขอดกันเดี๋ยวมันออกแสงให้
นะครับ
ใช่หรอ
เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้
อ่าน้อยครับผม นี่นะ
แค่
ปืนเก็บปืน
นั่นน่ะยังอยู่กับเก้ายัง
นี่เราได้สองตัว
จัดไหม
โอ้ยตอกกูเขาหอดพี่หลอกดิตอกดิ
ว่าต่อเป็นตัวไม่ต่อโดน
ตัวมันมันมันเมียนเดียวมัน
ว่ากูมามันหายมาก
นี่เรางูแลนไล่กูยังเห็นเห็นบ่ไปไปฆ่าตีเงินวะนั่นซื้อหรือไงไม่เห็นซื้อหรือไงไปฆ่ามันตีเงินข้างนั่นละเอาปืนละปืนมันมันควรมันเดี๋ยวเราไปกันไม่ไม่โอ้ยแต่อีของเธอเห็นไหมเห็นไหมดูดิอุ้ยแล้วจะเสีย ก็ได้กินขัวหนูแล้ววันนี้ เจ็ดกูจนได้อืม เอา แมงบดขึ้น ส่วนที่ชิแจก ไปเล่น
นับกดเลย
เอ้ยนี่ละได้แล้วกูเอาจะโดนแล้ว
เออ
ใส่กูเบิ่งหนูพวกไง
ได้ไปแล้วครับ
โอ้สุดยอดครับ
หนึ่งตัว เชื่อมตอก
เนี่ยทองบ่ม ทีมงานทองบ่มหนูดับ
เอามาคุณนะเอามาค่อย
อะไรพี่น้องนี่ได้ฮอดีปูก็หมกหอย
กูหน้า อืม
นี่ครับบรรยากาศชิวๆมานอกอินดี้
ไปกินแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาว่าไป
ค่อยนะครับ
ขอบคุณครับ
เอาวันนี้ ต่อไปจะเป็นการ ว่าเขาหาเนี่ยบ่ขว นั่นครับ
ทีมงานครับครับคืนนี้ <laughs> อินดี้มากเลยในการล่า
เขาเมื่อกี้ด้วยมีเขามีเขาอันที่ว่ามา นี่ ว่า กูบ่ได้เลยละครนะกู
นี่ยัง
กี้ปูเราบางหางบ่กินบ่
อืม โอ้ลกคนหนู
กูทากินขวหนูกินเว้น
เรียกหัวแล้ว